โอโอไม่ร้องนะลูกแม่ เราจะทำยังไงดีเนี่ยเราไม่มีน้ำนมให้ลูกกินเลยสงสัยต้องออกไปซื้อนมผงมาชงให้ลูกกินซะแล้วโห นมผงกระป๋องหนึ่งเป็นพันเลยเหรอทำไมมันแพงแบบนี้เนี่ยหิวมากไหมจ๊ะลูกอดทนหน่อยนะแม่จะพยายามหาเงินมาซื้อนมให้ลูกให้ได้ขอเงินคนละห้าบาทสิบบาทหน่อยจ้าฉันไม่มีเงินไปซื้อนมให้ลูกได้โปรดเมตตาเราสองคนแม่ลูกด้วยนะจ๊ะนี่เราก็นั่งขอทานมาทั้งวันแล้วยังได้เงินไม่ถึงสี่สิบเลยลูกก็หิวนมร้องไห้ไม่หยุดฉันจะทำยังไงดีเนี่ยโห ลูกน่ารักจังเลยนะคะเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเหรอคะผู้หญิงค่ะทำไมถึงพาลูกมานั่งขอทานแบบนี้ฉันเห็นเด็กร้องไห้แล้วอดสงสารไม่ได้เลยฉันไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกเลยต้องมาขอทานแบบนี้อันที่จริงฉันก็ไม่อยากทำหรอกนะแต่คนจนอย่างฉันมันไม่มีทางเลือกจริงๆโธ่เอ้ยน่าสงสารจังเลยฉันขออุ้มเด็กหน่อยได้ไหมจ๊ะได้ค่ะ นี่ค่ะโอ้ยทำไมฉันถูกชะตากับเด็กคนนี้จังเลยอะตัวฉันเองก็ไม่มีลูกถ้าได้เด็กคนนี้มาเลี้ยงก็คงจะดีเธอจะว่าอะไรหรือเปล่าถ้าฉันจะขอลูกของเธอมาเลี้ยงเธอลองคิดดูสิถ้าเด็กคนนี้อยู่กับเธอนับวันก็จะยิ่งลำบากแค่นี้เธอยังไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินเลยลองคิดดูนะเด็กคนนึงอ่ะต้องมีค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูเธอจะสามารถส่งเขาเรียนได้หรอถ้าเธอรักลูกของเธอจริงเธอต้องคิดถึงผลประโยชน์ของลูกเธอสิถ้าเด็กคนนี้อยู่กับฉันฉันสัญญาว่าจะส่งเสียให้เขาเรียนสูงๆถ้าเขาอยากไปเรียนต่างประเทศฉันก็จะให้เขาไปฉันจะทำให้เขาได้อยู่ในสภาพแวดล้อมสังคมดีๆกินอิ่มนอนหลับในทุกๆวันเธอลองกลับไปคิดดูอีกทีนะแล้วมาให้คำตอบฉันพรุ่งนี้ลูกรักของแม่เราอยู่ด้วยกันได้ไม่กี่เดือนเองเราจะต้องแยกจากกันแล้วหรอแม่จำเป็นจริงๆที่จะต้องยกลูกให้คนอื่นไม่ใช่ว่าแม่ไม่รักลูกนะ แต่ว่าแม่อยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีได้เรียนหนังสือสูงๆอย่าโกรธแม่เลยนะลูกที่ต้องทำแบบนี้ ว่าไงจะยกเด็กคนนี้ให้ฉันไหมค่ะนับจากนี้เด็กคนนี้คือลูกของคุณเธอคิดถูกแล้วแหละที่ยกเด็กคนนี้ให้ฉันเธอไม่ต้องเป็นห่วงนะฉันจะเลี้ยงดูเขาให้ดีเหมือนเขาเป็นลูกของฉันเลยเอาเด็กมาได้แล้วลาก่อนนะจ๊ะลูกรักของแม่ นี่ค่ะฝากลูกฉันด้วยนะคะฉันจะตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่ามิ้ลกี้นับจากนี้เธอไม่มีสิทธิ์ในตัวเด็กคนนี้อีกเพราะเขาไม่ใช่ลูกของเธออีกแล้วและห้ามมาให้เขาเห็นหน้าเด็ดขาด โอ๊ย คุณน้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ โอ้ย ไม่เป็นไรจ้ะหนู ให้หนูพาไปหาหมอไหมคะ ขอบใจหนูมากเลยนะจ๊ะที่เป็นห่วงฉัน หนูเนี่ยช่างเป็นเด็กดีจริงๆ พ่อแม่ของหนูต้องภูมิใจในตัวหนูมากแน่ๆเลย มิ้ลกี้ลูก แม่ขา นั่นลูกของฉันเหรอ ไม่ได้ ฉันจะให้เขารู้ไม่ได้ว่าแม่จนๆคนนี้เป็นคนให้กำเนิดเขา ให้เขาคิดว่าตัวเองเป็นลูกคนรวยน่ะดีแล้ว วันนี้เรียนเหนื่อยไหมจ๊ะลูก ไม่เลยค่ะแม่ เมื่อกี้หนูเห็นคุณน้าคนนั้นเขาล้มอะค่ะ หนูก็เลยช่วยไว้ ไหนจ๊ะ อ้าว คุณน้าหายไปไหนแล้วอะช่างเถอะลูกเขาคงไปแล้วแหละ เดี๋ยวแม่จะพาลูกไปกินอาหารอร่อยๆ วันนี้ลูกอยากกินอะไรเอ่ย งั้นหนูขอกินอาหารญี่ปุ่นนะคะแม่ ได้สิจ้าลูก แม่ดีใจนะจ๊ะที่เห็นหนูมีความสุขกับชีวิตนี้ ถ้าลูกยังอยู่กับแม่คงได้กินแต่ข้าวคลุกน้ำปลา และฉันต้องขอบคุณผู้หญิงคนนั้นที่เลี้ยงลูกของฉันมาเป็นอย่างดี ต่อไปฉันจะต้องระวังตัวไม่ให้ลูกเห็นหน้าฉันอีก